สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้มาตามต่อแนวทางของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนเพิ่นให้แนวทาง สุดล็อกเงินล้านมาล่ะค่ะ สุดล็อกเงินล้าน สุดเจ๋งสุด สุดเจ๋งสุดแม่นของเพิ่นล่ะค่ะ แต่แนวทางของปู่ขุนกะแม่นเกือบทุกสุดล่ะค่ะ ตัวเลขของปู่เพิ่นมีหลายสูตรคำนวณเนาะสุดนี้จะเป็นสูตรล็อกเงินล้าน สูตรล็อกเงินล้านนี่มีตัวใดแน่นั่นเดี๋ยวเก๋ลำไยพาเบิ่งนำกันค่ะ เพิ่นก็ส่งตัวเลขมาทางโทรศัพท์ล่ะค่ะ ให้เก๋ลำไยทุกงวดล่ะค่ะ บางงวดกะได้ลงแน่ บางงวดกะบ่ได้ลงเนาะมื้อนี้ก็พอดีมีเวลาค่ะ เอาตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันก่อนค่ะ ค่ะ ตัวเลขของปู่ขุน ตัวเลขปู่ขุนสุดล็อกเงินล้านเนาะ สูตรคำนวณของปู่ขุนค่ะ ปู่ขุนบ่ถิ่มบ่ปาจักเทือค่ะ สูตรนี้ สูตรจับเงินล้านล่ะค่ะ สูตรจับเงินล้านของปู่ค่ะ สูตรล็อกเงินล้านงวดประจำวันที่สิบหกล่ะค่ะ สิบหกธันวา สิบหกธันวาของปู่ขุน สิบหกทคหกหกค่ะ สิบหกธันวาหกหกค่ะ ล็อก ล็อก ค่ะ ล็อกเงินล้านล่ะค่ะ ล็อกเงินล้าน สิบหกธันวาล็อกเงินล้านของปู่ ล็อกเงินล้านชุดบนชุดล่างค่ะ ของปู่มี มีบนมีล่างล่ะค่ะ ชุดบนค่ะ ชุดบน ปู่ให้วิ่งไปที่เลขหนึ่งกับหกค่ะ ชุดบน ปู่จับคู่มาให้ศูนย์แปด ศูนย์แปด สองศูนย์ สามหนึ่งค่ะ สามหนึ่ง สี่สองค่ะสี่สอง ห้าสาม หกสี่ หกสี่ เจ็ดห้า แปดหกค่ะ สุดล็อกเงินล้านปูขุนสุดบน ค่ะสุดบนของปู สุดบนปูขุนวิ่งหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกค่ะตัววิ่ง ค่ะเลขวิ่งเล่า วิ่งบน ค่ะ วิ่งบนหนึ่งกับหก หนึ่งหนึ่งกับหกปูกระเด็นไปที่เลขหนึ่งล่ะค่ะเลขวิ่ง เด่นหนึ่งค่ะ เราเด่นเลขหนึ่ง วิ่งบนเด่นหนึ่ง เลขสองตัว ศูนย์แปดหนึ่งเก้า ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองสามห้าสามหกสี่เจ็ดห้า แปดหก ค่ะ มีหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สามหนึ่ง ห้าสามหกสี่เจ็ดห้า แปดหกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหกกระตกกันค่ะ หนึ่งหก หนึ่งหกตกกันตัวร่อง เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ ปูเด่นไปที่ หนึ่งเก้าค่ะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เจ็ดห้าค่ะ ปูเด่นเจ็ดห้า เจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้าหกสี่ หกสี่ สามหนึ่งในตัวร่องค่ะสามหนึ่ง สามหนึ่งตัวร่อง สามหนึ่งตัวร่องก็แปดหกค่ะ ค่ะ สามหนึ่งแปดหกค่ะ ตัวร่องของปู ก็มีเด่นให้หกสี่เจ็ดห้าหนึ่งเก้า สามคู่เด่น หนึ่งสองสามสามคู่เด่น สามคู่เด่นสามคู่เด่นสามคู่ร่องล่ะค่ะสุดบน สามคู่เด่นสามคู่ร่องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งชุดล่างค่ะ ชุดล่าง ค่ะ ชุดล่าง วิ่งหนึ่งกับเจ็ดค่ะ หนึ่งกับ เจ็ดค่ะ ล่างหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ด ก็จะเป็นหนึ่งสามค่ะ หนึ่งสาม ศูนย์สองค่ะศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่งสามสองสี่ สองสี่ สามห้า สามห้า สี่หก สี่หก ห้าเจ็ด หกแปด หกแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปดศูนย์ค่ะ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ค่ะชุดชุดล่างของปู่ขุนล่ะค่ะ ชุดล่างปู่ขุน ชุดล่างปู่ขุนเน้นไปที่เจ็ดเก้าค่ะ เจ็ดเก้า หกแปดค่ะปู่เน้นให้หกแปด หนึ่งสาม หนึ่งสามตัวร่อง เจ็ดศูนย์ ค่ะเจลำไยเน้นให้ เจ็ดศูนย์เนี่ยตัวร่องค่ะเกลำไยเน้นให้ละค่ะตัวร่อง เจ็ดศูนย์หนึ่งหกเนี่ยก็เป็นตัวร่องเนาะ วิ่งล่างปู่เน้นไปที่เลขเจ็ดค่ะ ตัวเน้น เน้นวิ่งเจ็ด เลขสามตัวของปู่ เลขสามตัวของปู่ หนึ่ง หก เจ็ดค่ะ หนึ่งหกเจ็ดค่ะ เลขสามตัวของปู่ หนึ่งหกเจ็ดค่ะ หนึ่งหกเจ็ดปู่ขุน ค่ะ ค่ะ ตัวเลขชุดล็อกเงินล้านของปู่ก็จะมีชุดล่างชุดบนเนาะ ชุดฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบนล่ะค่ะ บนปู่ให้มาวิ่ง หนึ่งกับหกค่ะ เด่นไปที่เลขหนึ่ง ปู่จับคู่มาให้ ศูนย์แปด สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง ห้าสาม หกสี่ เจ็ดห้า แปดหก หนึ่งเก้า หนึ่งหกค่ะ ตัวกันเนาะ เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันค่ะ ปู่กระเด็นให้หกสี่ เจ็ดห้า หนึ่งเก้าค่ะ สามคู่ สามหนึ่ง หกแปด หนึ่งหก เป็นตัวรองค่ะ เน้นย้ำเอาแต่ตัวเพิ่นเด่นให้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของปู่ ส่วนล่างก็จะมีหนึ่งกับเจ็ดค่ะ วิ่งหนึ่งกับเจ็ด จับคู่มาให้ หนึ่งสาม ศูนย์สอง สองสี่ สามห้า สี่หก ห้าเจ็ด หกแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์เนี่ยก็เกลำไยจับใส่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ให้มาแปดศูนย์ล่ะ เกลำไยก็เลยว่าเลขวิ่งมันเป็นเลขเจ็ด ก็เลยเอามาให้แถมให้ล่ะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เติมเข้าไปให้อีกตัวหนึ่งค่ะ ชุดล่างก็เป็นตัวรองเนาะ ความมักความชอบส่วนบุคคลล่ะค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ ท่านผู้ชมมักชอบคู่ใดก็ลองจับไปเล่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นก็เด่นให้ตัวเพิ่นมักล่ะค่ะ เพิ่นเด่นให้หกแปดค่ะ หกแปดเจ็ดเก้าค่ะ ล่างเพิ่นเด่นให้สองคู่ ตัวรองเพิ่นก็เด่นไปที่หนึ่งสามล่ะค่ะ รอง รองสุดล่างเนาะ เจ็ดศูนย์เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขของเกลำไยล่ะค่ะ มักก็เลยใส่ให้เข้าไปเลยเจ็ดศูนย์ค่ะ เลขวิ่งของปู่จับมาให้เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ เจ็ดศูนย์หกหนึ่งนี่ก็ คือเจลำไยเพิ่มเติม ความมักความชอบเนาะ จังใดก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ชุดตัวเลขของปู่ขุน จะมักจะชอบคู่ใดกะลองเอาไปจับเบิ้งล่ะค่ะ กับตัวเลขของทาง เอฟ ซี เนาะหาเทื่อมันเข้ากันกับสูตรคำนวณของท่านผู้ชมล่ะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใด ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ จังใดกะพิจารณาเอาเนาะ งวดนี้ประจำวันที่หกสิบหกนี่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนกะโชคๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ